พนักงานสอบสวน DSI ให้ประกันตัวนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับร่วมกันเป็นกบฏโดยตีราคาค่าประกันตัว 500,000 บาทขณะที่เลขาธิการสอรส.ยืนยันชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมจับกุมแกนนำล็อตแรก 20 คนที่ไม่มีการคุ้มกันนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองอดีตสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆรวม 8 ข้อหาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยข้ออ้างนะครับว่าการร่วมกิจกรรมบนเวทีกปปส.ทำในฐานะนักวิชาการต้องการให้ความรู้กับผู้ชุมนุมพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าทำไม DSI จึงขอหมายจับตนแต่เพียงผู้เดียวทั้งที่มีผู้ร่วมจัดรายการพร้อมกันหลายคนและเชื่อว่าแกนนำที่ถูกออกหมายจับพร้อมกันทั้ง 30 คนจะเข้ามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเช่นกันพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยถึงเหตุผลที่ให้ประกันตัวนายเจิมศักดิ์เนื่องจากผู้ต้องหาเดินทางเข้ามอบตัวเองโดยตีราคาประกัน 500,000 บาทและจะนำตัวนายเจิมศักดิ์ส่งพนักงานอัยการภายใน 30 วันส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาขณะที่นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะเลขาธิการสอรส.ยืนยันว่าชุดจู่โจมเริ่มปฏิบัติหน้าที่เพื่อจับกุมแกนนำชุดแรกจำนวนกว่า 20 คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชุมนุมและไม่มีการคุ้มกันทันทีแต่แกนนำต่างๆยังคงหลบหนีจึงทำให้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมได้โดยเชื่อว่าภายใน 1-2 วันนี้ตำรวจจะสามารถจับกุมแกนนำบางคนได้อย่างแน่นอนส่วนแกนนำหลักนะครับที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาต้องรอให้สบโอกาสก่อนจึงจะดำเนินการเข้าจับกุมมีรายงานนะครับว่านายเสรีวงษ์มณฑาหนึ่งในแกนนำกปปส.ที่ถูกออกหมายจับหลบหนีไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วโดยพบว่าเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาก่อนที่ศาลจะอนุมัติหมายจับ